เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเลย เฮ้ย
ลงเรือลงเรือลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันเฮ้ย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 
ผมไม่ได้ล็อกงาน
ขึ้นมามันเหนื่อยมันหมดแรงขึ้น
เดี๋ยวถามว่าปั๊บไปตาพี่เลย ปั๊บไปตาพี่เหรอ
เฮ้ยไหนๆก็ไหนแล้วอ๋อมไหนๆก็ไหนได้จัดให้จัดกันครั้งนี้
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยมึง
เห็นป่ะ ตา แสดงเอฟเฟกต์นะ action action เออ โค้งนะโค้งนะเออโค้งนะ เออต้องต้องกัน
นี่นี่นี่เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอาอะไรก่อนเดี๋ยวละคนเดี๋ยวละคนเดี๋ยวละคน เดี๋ยวละคน เฮ้ย แม่ เฮ้ยดูมาหน่อยหัวมันฟาดกันไปอะไรเนี่ย พี่ดูมาหน่อยหัวมันฟาดเลยเมื่อกี้ เนี่ยไอ้นั่นน่ะ ดูหน่อยพี่หัวมันฟาดเลยเมื่อกี้ ไม่หัวมันฟาดเลยดิเมื่อกี้
แล้วไม่ใส่เสื้อชูชีพอ่ะ
หัวมันฟาดปุ๊บเลยเมื่อกี้ ว่าเก็บว่าเหลือแล้วมึงไปขึ้นไปพักเลยบักนัด
ไอ้ไปเอาเสื้อชูชีพให้มันใส่ตัวนึง
หัวฟาดเลยเมื่อกี้มึงเล่น โอ้ โอ้
โดนเองหรือจะให้ทำได้โดนเองโดนเองเออเอาโดนเองสวยๆ